สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าการลงทัณฑ์ของพระแม่มารี ผลงานของคาซุมิ เล่มนี้เป็นเล่มที่ห้าค่ะ อาจิกะชวนโอคายะไปดูดอกไม้ไฟ โอคายะกลับเอาแต่เจ้าข้อความที่ซูโยชิส่งมาบอกว่าจะลงมือแล้ว ทางด้านมาเรียก็เล่นเกมไล่ล่าให้ซูโยชิเป็นเหยื่อของเธอ โดยให้โอกาสเขาว่าถ้าการแสดงดอกไม้ไฟจบแล้วเขายังไม่ตาย เธอจะปล่อยเขาไป ทางด้านโอคายะรอข้อความจากซูโยชิมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว เขาก็เลยต้องออกมาตามหา แต่แล้วในระหว่างไปบ้านของอิจิโร่ เขากลับได้ยินคนพูดถึงยูดะ เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปที่บ้านของยูดะ ให้แม่ของเขาโทรตามเขาแทน มาเรียหลังจากจัดการซูโยชิเสร็จพายูดะขึ้นรถแม่ของเขาโทรมาตาม มาเรียบอกว่าถ้าอยากปกป้องแม่ของเขาเธอมีวิธีเธอจะสอนเขาต่อสู้เอง ยูดะเลยบอกกลับไปว่าเขามาอยู่กับเพื่อนที่รู้จักทางออนไลน์และจะออกเดินทางทั่วญี่ปุ่น พวกโอคายะจึงต้องยอมถอยกลับไป ทางด้านมาเรียพายูดะกลับมาที่บ้านหลังหนึ่งและบอกว่ายูดะจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบ ส่วนหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของยูดะ อีกส่วนคือป้องกันไม่ให้เขาก่อเรื่อง ด้วยการมอบหมายหน้าที่ให้เขาทำ เธอบอกว่าจะฝึกเขาให้เป็นแฮกเกอร์เพื่อช่วยงานของเธอ เรจิที่ไม่ถูกกับอิจิโร่มาเยี่ยมอิจิโร่ที่โรงพยาบาล อิจิโร่บอกว่าคนที่บุกเข้ามาในบ้านของเขาก็คือซึโยชิ เป็นเพื่อนของซึบาสะและคิมิรุ เขาถ่ายคลิปวิดีโอไปทั่วบ้านของเขาด้วย เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง อยากให้เรจิช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ และอีกอย่างคือเขาอยากถามว่าคดีชนแล้วหนีของลูกชายเขา เขาไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย จนคดีสรุปลง เรจิบอกว่าอิจิโร่ดูถูกตำรวจว่าถูกเด็กมัธยมต้นปั่นหัวงั้นเหรอ แล้วเขาก็กลับไปรายงานหัวหน้าสารวัตรชิซุกะ เธอชื่นชมเรจิว่าทำงานได้ดีมาก สมกับที่เธอคาดหวังไว้ ทุกคำพูดโอคายะได้ยินทั้งหมด และบอกกับชิซุกะว่าเขาภูมิใจในคำพูดของแม่ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยมังงะกันต่อ ลูน่าเขาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอ้วนน้อยซอยสองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปติดตามรับฟังการลงทัณฑ์ของพระแม่มารีเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะ ตอนที่สามสิบหก โอคายะให้พ่อแม่นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขาในบ้านหลังใหญ่ เขาพูดขึ้นว่าแม่ของเขาเป็นสารวัตรใหญ่ของกรมตำรวจ ส่วนพ่อของเขาก็เป็นจิตแพทย์ของกรมตำรวจ และเพื่อผลประโยชน์ของลูกชายพวกเขาจะต้องยินดีจะเข้าร่วม และเพราะแบบนั้นเขาจึงอยากจะขอบคุณ ว่าแล้วก็ทิ้งผลไม้ลงในกล่องที่มีแมลงสาบอยู่ในนั้น ซึ่งพ่อก็มองมันด้วยความรังเกียจ จังหวะนั้นเองเขาก็ถามพ่อว่าคิดยังไงกับการเตรียมผลงานในกิจกรรมของโรงเรียน พ่อจึงเสนอว่าจะจัดบ้านผีสิง แต่เขากลับใช้ไม้แหลมแทงไหล่พ่อซ้ำๆ พร้อมกับบอกว่าพ่อไม่ควรมองลูกด้วยสายตารังเกียจ จากนั้นก็หันไปถามแม่ว่าคิดยังไงกับคาเฟ่ ถามพร้อมกับใช้ไม้แหลมแทงตรงหน้าอกของเธอ ซึ่งเธอก็กล่าวขอโทษออกไป ก่อนจะบอกว่าในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนจะมีผู้ทรงอิทธิพลเข้าร่วมมากมาย ซึ่งมันจะเป็นผลดีต่ออนาคตของเขา ได้ยินแบบนั้นเขาก็เห็นด้วย จึงขอโทษที่แทงเธอ และเพื่อขอโทษเขาจึงให้รางวัลเธอ นั่นคือเธอสามารถกินผลไม้เหล่านี้ได้ ว่าแล้วก็รีดผลไม้ออกจากไม้เพื่อให้เธอกิน ซึ่งเธอก็ขอบคุณเขาไป เขาจึงบอกว่าครอบครัวควรได้รับการอภัย จากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกับกล่องใส่แมลงสาบ หลังจากนั้นชิโซกะก็ถามสามีว่าเขาจะหยุดคิดต่อต้านโอคายะได้หรือยัง ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่มีความคิดแบบนั้นเลย เธอจึงบอกว่าให้มาช่วยกันรักโอคายะให้มากขึ้น แม้ว่าเขาจะเป็นปีศาจก็ตาม แต่สุดท้ายก็ยังเป็นลูกของพวกเขา มาเรียตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ด้วยความมึนงง นั่นเพราะเธอนอนไม่ค่อยหลับ และเพราะไม่ได้ใส่ชุดชั้นในนอน แต่ก็เพราะยูดะอยู่ที่นี่ด้วยจึงทำแบบนั้นไม่ได้ เธอเปิดประตูออกไปและเห็นว่ายูดะนั่งอยู่หน้าห้อง ซึ่งพอเห็นเธอเขาก็ลุกขึ้นทันที ก่อนจะบอกว่าเขาทำภารกิจที่เธอให้เสร็จแล้ว เธอจึงเข้าไปเช็คและพบว่าเขาทำเสร็จแล้วจริงๆ ระหว่างนั้นเขาก็อธิบายสิ่งที่เธอทำ และยังบอกให้เธอใช้เขาในการแก้แค้นได้เลย ได้ยินแบบนั้น มาเรียก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นตัวท็อปด้านการเรียน ซึ่งไม่ด้อยกว่าโอคายะเลย และเพื่อไม่ให้ทุกอย่างวุ่นวายไปมากกว่านี้ เธอต้องหาวิธีอื่นหยุดเขา คิดได้แบบนั้นเธอก็ขอให้เขาช่วยดูแลงานบ้านให้ เพราะการแก้แค้นจะต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ เธอบอกไปแบบนั้น แม้มันจะเป็นเรื่องไร้สาระก็ตาม แต่เขาก็ยังทำมาด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเรื่องของเขาทำให้เธอเสียสมาธิมาก หลังจากนั้นมาเรียก็ไปที่โรงเรียน เพราะเป็นวันแรกของภาคเรียน ซึ่งในตอนนั้นเองโอคายะและอาจิกะก็เข้ามาทักทายเธอพร้อมกับบอกว่ารอที่จะได้ร่วมงานกับเธอในภาคเรียนที่สองนี้ ตอนที่ สามสิบเจ็ด งานกิจกรรมโรงเรียนที่กำลังจะถูกจัดขึ้นเป็นงานสำหรับผู้ปกครอง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่เป็นผู้บริจาครายใหญ่และแน่นอนว่าพ่อแม่ของโอคายะก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เดิมทีมาเรียต้องการฆ่าซึโยชิในงานนี้ แต่เพราะยูดะเข้ามาทำให้เธอต้องลงมือก่อน เธอเดินไปที่ห้องซ้อมดนตรีที่อาซึชิกำลังซ้อมให้เด็กๆอยู่ ซึ่งพอเห็นสีหน้าของเขา เธอก็คิดว่าเขาดีขึ้นแล้ว แต่พอเขาออกจากห้องสีหน้าของเขาก็เศร้าลงทันที เธอจึงเข้าไปทักเขาและถามเกี่ยวกับเรื่องที่เขากังวล ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของซึโยชิที่ไม่มาเรียนวันนี้ และเรื่องของซึบาสะและคิมิรุที่หายไปก่อนหน้านี้ แม้ว่าซึโยชิและคิมิรุจะเป็นเด็กที่มักกระทำผิด แต่ก็ถือเป็นความรับผิดชอบของเขา เธอจึงบอกว่าดูเหมือนจะมีการย้ายนักเรียนที่ทำผิดไปให้ครูคนใหม่ ดังนั้นเธอจึงอยากให้เขาให้ความสำคัญกับเด็กส่วนใหญ่ที่ยังอยู่กับเขาจะดีกว่า และคำปลอบใจมากมายจนทำให้เขาดีขึ้น ซึ่งสุดท้ายเขาก็บอกว่าจะทำให้งานกิจกรรมครั้งนี้เต็มไปด้วยความสนุก ซึ่งเธอเองก็หวังไว้แบบนั้นเหมือนกัน และในตอนนั้นเองโอคายะและอาจิกะก็เข้ามาหาเธอ แม้เธอจะแปลกใจที่พวกเขาดูเข้าใกล้เธอบ่อยๆ ผิดกับก่อนหน้านี้ แต่เธอก็ทำตัวปกติและไม่ได้ทำอะไรออกไป เขาบอกว่าเขากำลังจะไปที่ห้องสภานักเรียนและอยากให้เธอไปด้วยได้ยินแบบนั้นเธอก็คิดจะปฏิเสธแต่ถ้าพูดแบบนั้นไปก็คงแย่และในตอนนั้นเองยาจิมะก็เข้ามาร่วมวงด้วยและบอกว่าจะไปด้วยเหมือนกันนั่นทำให้เธอคิดว่าจะต้องไปประชุมเรื่องงานกิจกรรมแน่นอนหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่ห้องสภานักเรียนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะถูกจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งมันเป็นการคุยกันซะส่วนใหญ่โดยพวกเขาได้ซ้อมพูดคุยเป็นเวลาสิบนาทีและหัวข้อก็คือทำอะไรในช่วงวันหยุดในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นมาเรียรู้ว่าพวกโอคายะกำลังมองหาประโยชน์จากบทสนทนาอยู่แต่เธอจะทำแบบเดียวกันหลังคุยกันไม่นานเวลาก็หมดลงซึ่งในตอนท้ายโอคายะบอกมาเรียว่าหวังว่าเธอและเขาจะสนุกกับงานกิจกรรมไปด้วยกันอีกด้านเจ้าหน้าที่ได้นำจดหมายมาให้ผู้อำนวยการแต่เขากลับโยนมันทิ้งลงถังขยะพร้อมกับบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องไร้สาระเท่านั้นและไม่มีทางเป็นไปได้นั่นเพราะในจดหมายเขียนไว้ว่าได้วางระเบิดเอาไว้ในโรงเรียนแล้วและเพื่อไม่ให้มันทำงานเขาจะต้องลาออก ตอนที่ สามสิบแปด เป็นเวลากว่าสองสัปดาห์แล้วที่ยูดะคอยดูแลเรื่องงานบ้านให้มาเรียซึ่งเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมากจนเธอเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นแบบนี้ถ้าไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นที่สำคัญเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ดีเพราะไม่อย่างนั้นคงเป็นเหมือนกับซูโยชิเพราะคนที่รังแกคนอื่นมักจะเป็นเพราะตัวเองอ่อนแอในตอนที่เธออยู่บนอาคารเธอก็เห็นเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาดูโรงเรียนด้วยความตื่นเต้นทำให้เธอนึกถึงนางอาเระในวัยเดียวกันซึ่งในตอนนั้นเขาบอกเธอว่าโอคายะก็จะไปเรียนกับเขาเหมือนกัน ซึ่งเธอคิดอีกว่าถ้าหากผู้รังแกเพราะความอ่อนแอหน้าที่ของผู้ใหญ่ก็คือทำให้พวกเขาได้รับการไถ่บาปเหมือนกับที่เธอวางยูดะไว้ในเส้นทางที่ถูกต้องและเธอก็ทำกับพวกโอคายะได้แต่เธอกลับไม่สามารถทำมันได้สุดท้ายเธอก็หยุดคิดเรื่องนี้ไปซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ชิซุกะเดินออกมาจากห้องผู้อำนวยการพร้อมกับกล่าวขอบคุณเธอที่ทำงานอย่างหนักจากนั้นก็เดินออกไปซึ่งนั่นทำให้เธอนึกถึงคำพูดของโอคายะก่อนหน้านี้เธอเข้าไปหาผู้อำนวยการซึ่งเขาได้ชวนเธอเล่นเกมตึกถล่มโดยใช้เงินบริจาคแทนไม้แถมยังจะลงโทษเธอถ้าเธอแพ้อีกด้วยไม่นานนักตึกเงินก็พังลงและร่วงลงจากโต๊ะไปผู้อำนวยการจึงก้มลงไปเก็บแต่เพราะแบบนั้นเขาก็เห็นเงินอีกซองหนึ่งวางอยู่เขาจึงหยิบมันขึ้นมาเพราะสงสัยว่ามันมาจากไหนจากนั้นก็พยายามแกะมันแต่มาเรียที่เห็นว่ามันแปลกก็เข้าไปห้ามแต่เขาไม่ฟังเธอจึงรีบหลบออกมาซึ่งไม่นานมันก็ระเบิดออกแม้มันจะไม่ได้แรงมากแต่ควันก็กระจายไปทั่วเธอจึงเปิดประตูออกเพื่อไม่ให้สัญญาณเตือนไฟทำงานจากนั้นก็กลับเข้าห้องและมองหาอะไรบางอย่างไม่นานเธอก็เจอจดหมายฉบับหนึ่งที่มีการเตือนถึงระเบิดจุดต่อไปเอาไว้เธอจึงรีบบอกผู้อำนวยการเพื่อแจ้งตำรวจแต่เขากลับบอกว่าถ้าทำแบบนั้นกิจกรรมจะถูกยกเลิกเธอนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะเห็นจดหมายข่มขู่อีกหลายฉบับจึงพยายามถามผู้อำนวยการซึ่งได้รู้ว่ามีจดหมายแบบนี้มาทุกปีแต่มีปีนี้ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนั้นเธอรู้ดีว่าคนร้ายใช้ประโยชน์จากการขู่ข่มขู่นี้มาดึงเธอเข้าสู่เกมทำให้เธอสงสัยว่าคนที่ทำเรื่องนี้ต้องเป็นโอคายะแน่นอนตอนที่ สาม สิบเก้า เพื่อตามหาสถานที่ในการระเบิดครั้งต่อไปมาเรียและผู้อำนวยการได้ช่วยกันไขปริศนาในจดหมายและในตอนนั้นเองรองผู้อำนวยการก็เปิดประตูเข้ามาซึ่งผู้อำนวยการก็ตอบว่านิดหน่อยที่มาช้าก็จะถามเพื่อความมั่นใจว่าไม่ได้บอกใครเพราะถ้าอาซึชิรู้จะต้องแจ้งตำรวจอย่างแน่นอนดังนั้นพวกเขาสามคนจะต้องช่วยกันเองซึ่งหลังจากนั้นมาเรียก็บอกสถานที่หกสถานที่และเพื่อความรวดเร็วจะต้องแยกกันตามหาโดยเธอจะไปที่บาร์ในสนามโรงเรียนและห้องเก็บของในยิมและไม่ลืมสร้างกลุ่มแชทเพื่อให้ง่ายต่อการแจ้งข่าวสารจากนั้นก็เดินออกจากห้องไปโดยระหว่างนั้นเธอก็คิดว่าจากนี้จะไม่มีใครมาขวางเธอเธอเชื่อว่าโอคายะอยากให้เธอสนุกกับปริศนาของเขาแต่เธอจะไม่ยอมให้เขาสมหวังและเธอจะแก้ปัญหาของเขาได้อย่างง่ายดายถ้ารู้ว่าเจ้าของปริศนามีนิสัยยังไงและเขาจะเป็นคนที่มองคนอื่นตกต่ำจากเก้าอี้ วี ไอ พี มาเรียไปที่โรงละครและเธอก็เจอกับระเบิดที่วางไว้จริงซึ่งในนั้นระบุลูกเล่นไว้เกี่ยวกับนางาเระซึ่งมันทำให้เธอไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้และเพราะโอคายะได้จับคนเป็นตัวประกันเธอจึงมีสองทางเลือกคือชนะโดยการเปิดเผยตัวตนหรือภาวนาให้มันเป็นแค่ดอกไม้ไฟแล้วยอมแพ้ไปแต่เพราะเธอข้ามการแก้ปริศนาได้เธอจึงมีเวลามากพอที่จะเคลื่อนย้ายตัวประกันไปพร้อมกับการปิดบังตัวตนของตัวเองแต่มันก็เป็นไปได้ยากที่โอคายะจะไม่มีแผนสำรองและในตอนนั้นเองเวลาบนระเบิดที่เคยมี ยี่สิบ นาทีกลับเหลือเพียง สามสิบ วินาทีเพราะเป็นแบบนั้นอาจิกะที่เคยยืนข้างโอคายะตรงข้ามเธอก็รีบวิ่งหนีออกไปและนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่ามันคือระเบิดจริงซึ่งเธอเข้าใจได้ว่าโอคายะคงอยากเล่นสนุกกับเธอจริงๆและเธอก็จะเล่นกับเขาว่าแล้วก็หันไปมองยาจิมะที่อยู่บนเวทีก่อนจะคิดว่านี่เป็นการแก้แค้นที่เย่อหยิ่งของเธอเธอจึงไม่สามารถเอาชีวิตของผู้บริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ดังนั้นเวลาของการแก้แค้นต้องจบลงแล้วคิดได้แบบนั้นเธอจึงพูดขึ้นว่าเธอจะฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ ตอนที่สี่สิบ อาจิกะวิ่งออกจากจุดที่โอคายะยืนอยู่พร้อมกับความคิดที่ว่าจุดเปลี่ยนของเกมโอคายะคือตอนที่มาเรียปรากฏตัวจริงๆซึ่งถ้าเธอทำเป็นไม่รู้เรื่องก็เป็นไปได้ว่าเธอคือแม่นางาเระจริงและความจริงที่ว่าซึโยชิถูกจับไปตอนที่อิจิโร่อยู่โรงพยาบาลจึงพิสูจน์ได้ว่าคนที่ทำคือแม่จริงๆแต่เธอจะแข็งแกร่งกว่าซึโยชิจริงเหรอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อาจิกะได้ไปกินข้าวที่บ้านโอคายะเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาถามว่าเขาจะสามารถหนีจากมาเรียได้ยังไงซึ่งชิซุกะบอกเขาว่าเขาสามารถวิ่งไปหาเธอที่เก้าอี้ผู้ชมได้เพื่อแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยเพราะเขาเป็นเพื่อนของโอคายะจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและหลังจากนั้นเธอก็ชี้ไปที่ชั้นสองเพื่อตรวจสอบตามหน้าที่และถ้ามาเรียโจมตีเธอก็จะสามารถจับกุมได้ทันทีแต่ถ้ามาเรียทำเป็นไม่รู้เรื่องเธอก็จะสอบสวนตรงนั้นได้เลยเขาจึงถามอีกว่าถ้าศัตรูมีหลักฐานมัดตัวพวกเขาจะทำยังไงชิซุกะจึงบอกว่ายังไงก็มีอิจิโร่เป็นตัวประกันอยู่ดีนั่นทำให้เขาไร้ข้อกังวลเพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือวิ่งเท่านั้นเข้าไปบอกชิซุกะตามแผนก่อนจะวิ่งกลับออกไปพร้อมความคิดที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะสามารถตรวจค้นบ้านของมาเรียได้เสมอแต่ถ้าพวกเขาถูกหลักฐานมัดตัวก็จะโยนความผิดทั้งหมดให้ซึโยชิและคนที่เหลือและในตอนนั้นเองเขาก็ชนเข้ากับชายคนหนึ่งและนั่นทำให้เขาถึงกับนิ่งไป ด้านมาเรียเหลือเวลาเพียง สิบห้า วินาที ซึ่งเธอคิดว่าจะต้องพามันไปในจุดที่ฆ่าโอคายะได้ โดยอันดับแรกเธอจะต้องตัดเส้นสีขาวเพื่อหยุดระเบิด จากนั้นก็ออกไปจัดการชิซุกะที่ซ่อนตัวอยู่นอกเวที จากนั้นก็อ้อมไปทางด้านหลังเพื่อจัดการโอคายะ แล้วขึ้นไปบนชั้นสอง ทางด้านขวาเพื่อจัดการอาจิกะต่อ และสุดท้ายก็เป็นตัวเธอเอง เรื่องราวจะต้องจบลงแบบนั้น ด้านอาจิกะมองตามชายคนนั้นไป ซึ่งเห็นว่าเขาเปิดประตูออกไปทำให้ชิซุกะถูกประตูชนจนปะทะกับกำแพง อาจิกะได้แต่คิดในใจว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่โอคายะพูด เพราะตอนนี้อิจิโร่มาอยู่ที่นี่แล้ว ในขณะเดียวกันอิจิโร่เข้ามาจับมือของมาเรีย ซึ่งทำให้เส้นสีขาวของระเบิดขาดออกอย่างง่ายดาย ตอนที่ สี่สิบเอ็ด มาเรียมองหน้าอิจิโร่นิ่งและเอาแต่ถามในใจว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ แต่เธอก็ยังวางท่าทีได้ดี และในตอนที่ชิซุกะเปิดประตูเข้ามาเขาก็ลุกขึ้นยืนและเข้าไปบอกชิซุกะว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะมีระเบิดอยู่ที่นี่ จากนั้นพวกเขาก็ไปที่ห้องผู้อำนวยการ ซึ่งในตอนนั้นมาเรียได้แต่สงสัยว่าอิจิโร่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเธอทำศัลยกรรมมาทั้งตัวแล้ว จากนั้นอิจิโร่ก็รายงานการเก็บกู้ระเบิด แต่ในตอนนั้นเองผู้อำนวยการก็ทุบโต๊ะด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะบอกว่าการรายงานเรื่องระเบิดเป็นการตัดสินใจของตำรวจเพียงฝ่ายเดียว ทั้งๆที่มันเป็นแค่การแสดงของเขาและนักเรียนเท่านั้น แต่ตอนนี้มันพังไปแล้ว เพราะตำรวจเข้ามาขวาง ได้ยินแบบนั้นชิซุกะก็ถามว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ซึ่งมาเรียก็ได้แต่คิดในใจว่ามันเป็นเรื่องโกหก แต่เพราะเธอรู้ว่าเขาขี้โมโหจึงใช้ชื่อเสียงโรงเรียนขึ้นมาอ้างทำให้เขาไม่พอใจ ในตอนนี้ชิซุกะจึงถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงทำไมต้องเอาเรื่องนางาเระเข้ามาเกี่ยว เขาจึงบอกว่านั่นเพราะไม่อยากให้ทุกคนลืมเรื่องของนางาเระเขาจึงถามอีกว่าเขาไม่คิดว่ามันน่ารังเกียจหรือ เขาไม่ตอบเพียงแค่บอกว่าตำรวจเป็นคนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปัญหา สุดท้ายอิจิโร่จึงก้มหัวขอโทษและบอกว่ามันคือความผิดของเขาเอง พอเห็นแบบนั้นมาเรียก็แปลกใจ เพราะถึงแม้เธอจะจัดฉากในเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะยอมก้มหัวแบบนี้ จากนั้นผู้อำนวยการตอบว่าอิจิโร่เรื่องที่ตามหาซึบาสะไม่เจอ ทั้งที่ผ่านไปห้าเดือนแล้ว ซึ่งอิจิโร่ก็กล่าวขอโทษอีกครั้ง และมันทำให้ผู้อำนวยการวางท่ามากกว่าเดิม แต่ไม่นานก็ต้องเงียบลง เพราะอิจิโร่มีความคิดจะคัดกรองผลกระทบของเหยื่อจากซึโยชิที่ทำร้ายเขาเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าหากการพูดคุยกับนักเรียนคนอื่นเป็นเรื่องยาก เขาจะคุยกับซึโยชิเป็นการส่วนตัวแทน คำพูดของเขาเปลี่ยนท่าทีของผู้อำนวยการไปโดยสิ้นเชิง นั่นเพราะผู้อำนวยการไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จึงบอกให้ตามหาซึบาสะและคิมิรุไปด้วยกันจะดีกว่า และยังบอกอีกว่าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมให้ติดต่อมาเรีย เพราะเธอเป็นคนที่เด็กให้ความไว้ใจ ว่าแล้วก็เข้าไปกระซิบเธอว่าต่อให้ต้องใช้ร่างกายก็ต้องหยุดอิจิโร่ให้ได้ จากนั้นอิจิโร่ก็ถามเธอว่าโอเคกับเรื่องนั้นไหม ซึ่งเธอคิดว่ามันคงดีเสียกว่า ถ้าเธอปฏิเสธการติดต่อกับตำรวจ แต่การที่โอคายะไม่หยุดเรื่องนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะต้องการใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งอิจิโร่เองก็อาจแค่กำลังมองหาพวกโอคายะแบบจริงจัง ในทางกลับกันถ้าเขารู้ว่าเธอเป็นใคร เขากำลังพยายามจะบอกอะไรเธอกันแน่ ตอนที่ สี่สิบสอง แม้จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแต่งานกิจกรรมช่วงกลางคืนก็ไม่ได้ถูกยกเลิกดังนั้นในตอนนี้ทุกคนจึงอยู่กลางลานโล่งเพื่อปล่อยโคมแต่ถึงแม้กิจกรรมจะผ่านไปด้วยดีแต่ยาจิมะยังมีความกังวลอยู่ด้านมาเรียได้นำโคมมาให้อิจิโร่พร้อมกับบอกเขาว่าให้เขาเขียนขอพรแต่เขากลับบอกว่าเขาไม่มีสิทธินั้นจึงบอกให้เธอเขียนเพื่อตัวเองเลยนั่นทำให้เธอหลบหน้าเขาเพราะความรู้สึกดีๆที่ยังมีให้กันซึ่งพอเห็นแบบนั้นเขาก็ถามเธอด้วยความเป็นห่วงซึ่งเธอก็บอกว่าเธอสบายดีในขณะเดียวกันอาจิมะก็มองมาเรียและอิจิโร่ตลอดเวลาเพราะอิจิโร่เป็นคนปลดชนวนระเบิดและจนถึงตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากันมาเรียมองไปที่มือซ้ายของอิจิโร่และเห็นแหวนอยู่บนนิ้วของเขาทำให้เธอรู้ว่าเขายังคิดถึงเธออยู่และที่ผ่านมาเธอเป็นฝ่ายเดียวที่หย่าด้านอาจิกะหันไปมองโอคายะที่ส่งโคมให้แม่และนั่นทำให้เขารู้สึกว่าทำไมถึงยังยิ้มออกมาได้ทั้งทั้งที่แผนของพวกเขาล่มไปแล้วหรือเป็นเพราะโอคายะหาทางรอดเอาไว้แล้วเพราะตั้งแต่ซึบาสะหายไปจนถึงกิมิรุโอคายะก็คิดว่าน่าจะเป็นการแก้แค้นของครอบครัวนางาเระแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นโอคายะก็เลือกจะปล่อยซึโยชิไปเหมือนกับว่าโอคายะปล่อยให้คนร้ายอาละวาดต่อไปเพื่อจัดการกับพวกเขาและในตอนนั้นเองโอคายะก็มายืนตรงหน้าเขาพร้อมกับยื่นโคมให้เขาจึงบอกให้โอคายะเขียนขอพรให้เพราะเขาไม่เชื่อในพระเจ้าแต่เชื่อในตัวโอคายะและบอกต่อในใจว่าถ้าโอคายะทรยศเขาเขาจะฆ่าโอคายะเหมือนกันซึ่งตอนที่ปล่อยโคมเขาก็ได้ขอว่าอย่าให้โอคายะรู้ถึงสิ่งที่เขาคิดเลยโคมจำนวนนับพันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยพรที่มาเรียขอคือขอให้ทุกคนสมปรารถนาส่วนพรที่โอคายะขอคือหวังว่าจะได้เล่นกับนางาเระอีกครั้ง ตอนที่ สี่สิบสาม อีนาและฮงโกนั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องของโอจิซึ่งโอจิออกจากกลุ่มของพวกเขาเพื่อขายกัญชาซึ่งจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายและอีนาก็บอกฮงโกว่าเขาสงสัยว่าใครเป็นคนฆ่าโอจิเพราะอันธพาลที่ชอบอยู่กับโอจิและผู้หญิงคนนั้นก็หายไปและในตอนนั้นเองซาเอกิก็เปิดประตูเข้ามาทักทายซึ่งพวกเขาก็รีบลุกขึ้นแล้วกล่าวต้อนรับด้วยความเคารพจากนั้นซาเอกิก็ถามว่ามีคดีอะไรบ้างที่คืบหน้าซึ่งพวกเขาก็รายงานไปและได้รับคำชมกลับมาทั้งยังบอกอีกว่าจะหาคดีมาให้อีกจากนั้นก็ส่งข้อมูลของคดีต่อไปมาให้นั่นทำให้สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปด้านอาซึชิกล่าวกับนักเรียนด้วยความตื่นเต้นที่จะมีการทัศนศึกษาบนเกาะในต่างจังหวัดแต่กลับถูกนักเรียนแซวว่าที่เขาตื่นเต้นเป็นเพราะครั้งนี้มาเรียจะไปด้วยในขณะเดียวกันมาเรียก็บอกอิจิโร่ว่าเธอต้องไปทัศนศึกษาเป็นเวลาสามวันเขาจึงถามเธอว่าต้องการการคุ้มกันจากเขาไหมแต่เธอก็บอกแค่ว่าต้องถามผู้อำนวยการก่อนแม้จะตอบออกไปแบบนั้นแต่เธอกำลังสับสนว่าเขาหมายถึงเรื่องนักเรียนที่หายไปหรือเรื่องที่เขาต้องการปกป้องเธอเพราะตัวของเธอเองนั่นเพราะเธอไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่าเธอเป็นใคร ซึ่งถ้าเขารู้เขาจะรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปบ้าง และในตอนนั้นเองก็มีนักเรียนชายเดินเข้ามาด้วยอาการเจ็บปวด แต่พอเห็นว่ามาเรียมีแขกเขาจึงเดินออกไป ซึ่งหลังจากนั้นอิจิโร่ก็ขอตัวกลับ เธอจึงตามนักเรียนคนนั้นเข้ามา ซึ่งพอมองหน้าชัดๆก็รู้ว่าเขาคือคิซากิ จึงถามว่าเขามีอาการเจ็บป่วยแบบไหน แต่เขากลับหยิบมีดออกมาทั้งน้ำตา พร้อมกับบอกว่าถ้าเขาไม่ฆ่าเธอ ครอบครัวของเขาจะถูกฆ่า ซึ่งในตอนนั้นเองอิจิโร่ได้ยินมาทั้งหมด อีกด้านโอคายะและอาจิกะกำลังเดินคุยกันอยู่ข้างอาคารเรียน ไม่นานก็มีนักเรียนชายคนหนึ่งเดินสวนไป แต่พอพ้นสายตาพวกเขา นักเรียนคนนั้นก็หันกลับมาพร้อมมีดในมือ เพื่อหวังจะโจมตีโอคายะ แต่เขาก็หลบทัน ทำให้มีดไปโดนอาจิกะแทน ตอนที่ สี่สิบสี่ มาเรียบอกคิซากิว่าต่อให้เขาฆ่าเธอ มันก็ไม่สามารถปกป้องครอบครัวของเขาได้ ในทางกลับกัน ถ้าเขาวางมีดลง ตำรวจที่อยู่ด้านหลังจะสามารถปกป้องครอบครัวเขาได้แน่นอน ว่าแล้วก็หันไปถามอิจิโร่ว่าเธอพูดถูกไหม ซึ่งเขาก็บอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ก่อนอื่น คิซากิต้องขอโทษมาเรียก่อน ซึ่งเขาก็รีบทำตามทันที จากนั้นเขาก็เล่าให้ทั้งสองฟังว่าเขาเจอแอปงานพาร์ทไทม์แอปหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นงานง่ายๆ จึงส่งข้อมูลไป แต่หลังจากนั้นเขากลับถูกคุกคามหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นเอาครอบครัวมาข่มขู่ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าคนพวกนั้นเป็นใคร อิจิโร่จึงบอกว่ามันต้องเป็นกลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญมากอย่างแน่นอน และในตอนนั้นเอง มาเรียก็กำลังหาคำตอบของเรื่องนี้ ในตอนแรกเธอคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับโอจิ แต่เพราะยูดะอ้างว่าเป็นคนฆ่าจึงไม่น่าใช่กลุ่มอันธพาลที่อยู่กับโอจิ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นยูดะคงถูกเล่นงานไปแล้ว ที่สำคัญคนพวกนั้นทำงานแลกเงินจึงไม่มีทางที่จะมาแก้แค้นแทน ดังนั้นคนที่ใช้นักเรียนมาเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนอื่นที่เธอนึกได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือโอคายะนั่นเอง แต่ในตอนนั้นเองโอคายะก็เข้ามาในห้องพร้อมกับถามเธอว่ามีเวลาหรือเปล่า มาเรียดูอาการให้อาจิกะก่อนจะบอกว่ามันคือซอสมะเขือเทศไม่ใช่เลือด ซึ่งเขาก็บอกว่ามันคือโชคดีที่เขาพกขนมไว้กับตัวตลอด ด้านอิจิโร่ก็ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโอคายะ โดยได้ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าใครที่เกลียดเขามากขนาดนั้น ซึ่งเขาก็บอกไปว่าพอมีบ้าง นั่นเพราะแม่เธอเป็นสารวัตรใหญ่ แถมครอบครัวเขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง จึงเป็นไปได้ที่จะมีคนไม่พอใจ แต่ที่เขาไม่รู้คือทำไมอากิจิถึงเข้ามาเกี่ยวข้องได้ และเขาเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของคนอ่อนแอที่ไม่กล้าแม้แต่จะใช้มือของตัวเองทำเรื่องสกปรก ดังนั้นเขาจะไม่ยอมให้อภัยที่ดึงเพื่อนเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด ในตอนนั้นมาเรียเองก็กำลังคิดว่าโอคายะอาจไม่ได้เป็นคนส่งคิซากิมา ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ถูกเล่นงานเหมือนกัน ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะมีมือที่สามพุ่งเป้ามาที่เธอกับเขา ซึ่งเขาเองก็คิดว่าคนคนนั้นเข้ามาขัดขวางแผนการของเขาเหมือนกัน เพราะเขาดูโกรธมากจริงๆ ซึ่งในตอนนั้นโอคายะก็พูดขึ้นว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนี้จะต้องได้รับความยุติธรรม จากนั้นก็หันมาถามเธอว่ามีอะไรที่เขาช่วยได้บ้าง ซึ่งนั่นทำให้เธอคิดว่าเขากำลังขอร้องให้ร่วมมือกันทำลายศัตรู แต่เธอไม่มีทางยอมร่วมมือกับเขาเด็ดขาด คิดได้แบบนั้นเธอก็บอกไปว่าเธอดีใจที่เขามีทัศนคติเหมือนกับแม่ขนาดนี้ เขาจึงถามว่าเธอกำลังจะบอกว่าปล่อยให้ผู้ใหญ่จัดการใช่ไหม เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็เข้าใจแล้ว มาเรียไม่ตัดโอคายะออกจากการเป็นผู้ร้ายของเหตุการณ์นี้ แต่ถ้าเขาเป็นเหยื่อจริงๆ คำถามต่อไปคือ ใครเป็นคนลอบโจมตีครั้งนี้ ณ บ้านหลังหนึ่งซาเอกิถูกบาทหลวงตบตีที่เขาไม่สามารถจัดการมาเรียและโอคายะได้ ซึ่งเขาก็พยายามหาเหตุผลต่างๆ โดยบอกว่ามาเรียคือคนที่อาจจะฆ่าคนไปแล้วถึงสามคน ซึ่งอาจทำให้เขาถึงจุดวิกฤตได้ ส่วนการฆ่าครอบครัวของโอคายะก็อาจจะทำให้ยากุซ่าแข็งข้อขึ้นได้ ดังนั้นได้โปรดยกโทษให้เขาด้วย อาจิกะที่ได้ยินแบบนั้นจึงพูดขึ้นว่าจะทำยังไงก็ได้ เพราะเขาเบื่อที่จะเล่นเป็นนักสืบกับโอคายะแล้ว แค่ทำให้เหมือนกับว่าพวกเขาเริ่มสงครามด้วยตัวเอง มันก็จะเกิดการสังหารหมู่แล้ว ตอนที่ สี่สิบห้า บาทหลวงเข้าไปกอดอาจิกะไว้ พร้อมกับบอกว่าอย่าใจอ่อนให้ซาเอกิมากนะ ที่สำคัญไม่ต้องไปทัศนศึกษา เพราะถ้าเขาตายไปใครจะรับหน้าที่ต่อ ซาเอกิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะโรงแรมที่อาจิกะจะไปพักเป็นของเขา และคนดูแลก็เป็นลูกน้องของเขา ซึ่งสามารถก่อเหตุฆาตกรรมได้ และนั่นก็เป็นเพราะเขาบริจาคให้โรงเรียนมากพอที่จะทำแบบนี้ได้ ได้ยินแบบนั้นบาทหลวงจึงถามเขาว่าต้องการอะไรถึงเตรียมพร้อมขนาดนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ที่ดินของทางศาลเจ้าเพื่อทำโรงแรม แลกกับการที่จะได้รับคำสรรเสริญจากบริษัทต่างชาติ พอได้ยินแบบนั้นบาทหลวงก็บอกให้อาจิกะยอมรับข้อเสนอ เพราะเห็นว่ามันคุ้มค่า แต่ดูเหมือนอาจิกะจะไม่คิดแบบนั้น ซาเอกิจึงย้ำอีกครั้งว่ามันจะต้องคุ้มค่า มนุษย์ทุกคนมีแนวโน้มที่จะเข้ากันได้ดีขึ้น เมื่อมือของพวกเขาเปื้อน ได้ยินแบบนั้นอาจิกะก็เห็นด้วย เพราะซึยูชิเองก็เป็นแบบนั้น ซึ่งทุกครั้งที่อยู่คนเดียวเขาจะเริ่มคิดมาก แต่พอมีเพื่อนเขาจะสบายใจขึ้น ซาเอกิบอกอีกว่ามีหลายครั้งที่มีคนขอลาออกจากแก๊ง และเขาก็ได้ตักเตือนไป ดังนั้นการทัศนศึกษาครั้งนี้เป็นหลักสูตรปฐมนิเทศให้เด็กเหล่านั้น ได้ยินแบบนั้นอาจิกะก็บอกว่าเขาจะพาลูกน้องของเขาไปด้วย และถ้าซาเอกิคิดจะฆ่าเขาเพื่อยึดอำนาจ เขาจะโยนให้ปลากิน บ้านของโอคายะกำลังเร่งเก็บของเพื่อเดินทางไปทัศนศึกษา ซึ่งโอคายะบอกว่าเขาอายเล็กน้อยที่พ่อแม่จะเข้าร่วมการทัศนศึกษาของเขาด้วยเธอจึงบอกว่าจะไม่ทำให้เขาเดือดร้อน และยังบอกอีกว่าอิจิโร่ก็น่าจะไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็คิดว่าดีแล้วที่ผู้ต้องสงสัยจะรวมตัวกัน จากนั้นก็หันไปถามชิซุกะว่าสิ่งที่น่าเศร้าของคนคนหนึ่งคืออะไร ซึ่งเธอก็บอกว่าคือการที่ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน แต่เขากลับเตะกระเป๋าเธอพร้อมกับบอกว่ามันคือการที่เป็นไปตามแผนแต่ยังพ่ายแพ้ และยังบอกอีกว่าเขากับมาเรียเล่นเกมภายใต้กฎเกณฑ์ที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่ยากุซ่ากลับเข้ามาทำลายมันลงในพริบตา ดังนั้นจึงถึงเวลาที่เขาจะจบกับอาจิกะแล้ว แม้ว่ามันจะน่าเสียดายก็ตาม ด้านมาเรียได้บอกยูดะว่าเขาจะต้องกลับบ้านในตอนที่เธอไปทัศนศึกษา เพราะเธอรู้ว่าเกาะที่จะไปเกี่ยวข้องกับอาจิกะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เธอจะถูกโจมตีที่นั่น นั่นแปลว่าโอคายะก็จะสนใจเขาน้อยลงเหมือนกัน ดังนั้นเขาควรจะใช้โอกาสนี้กลับบ้านไปอธิบายให้แม่เข้าใจ แล้วออกเดินทางเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามเธอว่าเธอไม่ได้จะให้เขาร่วมตั้งแต่แรกใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเก็บเขาไว้เป็นไพ่ลับ เขาบอกกับเธอว่าไม่เชื่อ แต่เขาจะทำตามที่เธอพูด เพราะเข้าใจดีว่าเธอช่วยให้เขาไม่ต้องยุ่งยากกับเรื่องนี้ แม้เขาจะผิดหวังที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ตาม วันต่อมาบรรดานักเรียนและครูต่างก็ขึ้นเรือเพื่อออกเดินทาง และไม่นานจากนั้นพวกเขาก็ถึงจุดหมาย และแล้วการลงทัณฑ์ของพระแม่มารีเล่มที่ห้าก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการลงทัณฑ์ของพระแม่มารี และสปอยมังงะเรื่องอื่นๆได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสอง สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน